ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับ พระนางมายาเสด็จกลับกรุงเทวทหะเพื่อที่จะไปให้พระประสูติการที่บ้านเมืองเดิมของพระองค์นะครับ แต่พอพอผ่านสวนลุมพินี พระนางก็หลงไหลในความรื่นรมของอุทยานนั้นก็ได้เข้าไปพักผ่อนท่ามกลางคำทัดทานของแพทย์และพยาบาลที่ดูแลพระครรภ์ของพระนางนะครับ แต่ก็ความสุขของคนตั้งท้องเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นทัดทานอย่างไรก็ไม่ทันไม่ได้ พระนางก็เข้าไปชื่นชมความสวยงามและอากาศบริสุทธิ์ในสวนลุมพินี หรือปัจจุบันที่เรียกว่าสวนลุมมินเดนั่นเองนะครับ วันนั้นเนี่ยมันก็เป็นวันวิสาขะนักขัตฤกษ์ซึ่งก็คือวันเพ็ญเดือนหกเป็นวันมหัศจรรย์ แล้วก็เรียกว่าถือว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่พระพุทธองค์นั้นได้ประสูติขึ้นมาดูโลก เรียกว่าประสูติขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นมหาศาสดาโลกนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พระองค์เนี่ยพระองค์หมายถึงพระพุทธเจ้านะครับ ให้ประสูติที่สวนลุมพินีนั่นเอง แล้วก็ในวันเดียวกันนั้นเนี่ยนอกจากวันวิสาขะคือวันเพ็ญเดือนหกเนี่ยจะเป็นวันประสูติแล้วเนี่ยตามพุทธประวัติก็เป็นวันตรัสรู้และเป็นวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าของเราด้วยนะครับ อีกอย่างในวันเดียวกันนี้เนี่ยนะครับวันที่พระพุทธเจ้าประสูติพวกสัตว์พวกพืชพวกแร่ทั้งหลายรวมทั้งพระองค์ก็บังเกิดขึ้นเนี่ยโดยพร้อมกันสิ่งที่เกิดขึ้นโดยพร้อมกันที่เรียกว่าสหชาติของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยก็คือพระนางพิมพา พระอานนท์นายชนะ อมาตย์การุทายี ม้ากันทกะ ต้นไม้มหาโพธิ์ขุมทอง ขุมทองก็บังเกิดขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าสหชาติเกิดขึ้นเพราะบุญญาบารมีของพระพุทธเจ้าครับ สรุปว่าพระนางมายาแทนที่จะไปให้พระประสูติการที่กรุงเทวทหะ แต่ให้พระประสูติการที่สวนลุมพินี ซึ่งก็อยู่ในเขตแดนของกรุงเทวทหะนั่นแหละ ก็ไม่ถือว่าผิดประเพณีซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ข่าวการให้ประสูติเนี่ย ตรงนี้ผมจะไม่เล่าว่าประสูติแล้วเดินได้หรืออะไรได้นะครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นเรื่องของการวิเคราะห์กันประสูติก็คือประสูติ แต่มีสหชาติประสูติด้วย ตรงนี้อยากจะเล่าให้ฟัง ทีนี้ข่าวการประสูติของเจ้าชายก็กระจายไปถึงกรุงกบิลพัสรวดเร็วมาก ชาวกรุงกบิลพัสนะ ชาวกรุงเทวทหะก็รู้กันไปหมด แล้วก็ส่งคำแสดงกิริยาพิธีการอำนวยอวยพรให้กับเจ้าชายและพระนางมายา พระเจ้าสุทโธทนะตอนนั้นเนี่ยก็เป็นพระราชาแล้วเนี่ยนะครับ เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสมาที่สวนลุมพินี อย่างรวดเร็ว แล้วก็รับพระกุมารและก็มารดากลับสู่กรุงกบิลพัสเรียกว่าไปไม่ถึงกรุงเทวทหะหรอกนะครับพอคลอดเสร็จนะถือว่าคลอดในเขตเอ่อเอ่อคือประสูติในเขตแดนของกรุงเทวทหะแล้วก็รับเข้าสู่กรุงกบิลพัสแล้วให้การดูแลเป็นอย่างดีนี่คือพระประสูติการของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าของเรานะครับตอนนี้ก็ถือว่าประสูติแล้วแล้วก็ถูกนำกลับมายังกรุงกบิลพัสโดยพระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดาเป็นที่เรียบร้อยเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรชื่อนี้มาจากไหนก็โปรดติดตามตอนต่อไป